สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก วันนี้ก็ เริ่ม ดื่ม น้ำมันมะกอก แก้วที่ สาม นะครับ หลังจากดื่มมา สอง แก้ว แล้วทนไม่ได้ กลัวจะเป็นลมและอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นว่าเป็นอะไรนะครับ เมื่อวานแข็งแรงเล่นบอล สามชั่วโมง วันนี้ก็ไม่หิวก็เลยคิดว่า จะดื่มน้ำมันมะกอกแก้วที่สามนะครับ อันนี้น้ำมะขามนะครับ สมุนไพรน้ำมะขาม อันนี้จะเติมลิทท็อกนะครับ อันนี้ตัว ล้างระบบ ทางเดินอาหารนะครับ ใส่ไปประมาณสองช้อนนะครับ หลังจาก ที่ดื่มน้ำ มะพร้าวนะครับ มาแล้วหนึ่งแก้วใหญ่ และ ดื่มสมุนไพรระบายไขมันมานะครับ ตอนนี้ ดื่มน้ำมะขาม ผสมสมุนไพรลิทท็อกนะครับ หลังจากนี้อีกประมาณสองชั่วโมง ก็จะ สวนล้าง นะครับ เย็นนี้ถึงจะ ล้างพิษตับนะครับ เย็นนี้ถึงจะดื่มน้ำมันมะกอก กับน้ำมะนาวนะครับ ตอนแรกว่า จะหยุดนะครับ แต่คิดว่าแข็งแรงดีไม่หิวนะครับ หลังจากเมื่อวานเล่นบอล และ น้ำมะพร้าวก็เหลืออยู่สาม ลิตรนะครับสามกล่อง นะครับ อุปกรณ์ ก็ ยังไม่ได้เก็บ ก็เลยว่าจะ ดื่ม น้ำมันมะกอกกับ น้ำมะนาวผสมกันนะครับ อย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ มะนาวก็เหลืออยู่หกลูกนะครับ คิดว่า ไม่พอเดี๋ยวเย็นนี้ ค่อยไปซื้อมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้โหลดคลิปธรรมะเลยนะครับ เดี๋ยวต้องโหลดคลิปธรรมะอีกสามคลิปนะครับ โอเค อันนี้ก็คือสตอรี่ ของวันนี้นะครับ แต่เมื่อวานก็เล่นบอลอยู่ประมาณสามชั่วโมง เล่นประมาณ ทุ่มจนถึงสามทุ่มสี่สิบ นาทีนะครับ ก็รู้สึกร่างกายแข็งแรงดีขึ้น แต่หลังจากเล่นแล้ว ก็รู้สึก เจ็บ ที่เอวและตำแหน่ง ที่ไตนะครับ แต่คิดว่านิ่วน่ะหลุด จากไตทางด้านขวาเป็นบางส่วนแล้วนะครับ อันนี้อุปกรณ์ นะครับ ที่ ใช้ล้างพิษตับนะครับ อันนี้ก็น้ำมะขาม นะครับ สมุนไพรน้ำมะขามก็เหลืออยู่นิดหนึ่งพอดี คิดว่าพอดีนะครับ ถ้าขาดก็ยังมี มะขามเปียกอีกห่อหนึ่งนะครับ มีมะขามเปียกอีกห่อหนึ่ง ใช้ไป อ่าสองห่อแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีกห่อหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นสตอรี่ของวันนี้นะครับ